เทศบาลตำบลโนนหวายร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ขอเชิญเที่ยวงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงประจำปี 2567 ในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 นี้ ณ บริเวณสระน้ำสาธารณะบ้านหนองเม็ก ตำบลโนนหวาย อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี
บ้านน้องอยู่หนองวัวซอไปเที่ยวบ้านน้องบ่มีหลายอย่างมากมาย
ในงานชมการแข่งขันเรือยาว การชกมวยทะเล กิจกรรมการประกวดกระทงสวยงาม การประกวดนางนพมาศผู้สูงอายุ การแสดงของคณะอสม คณะกรรมการชุมชน To be Number One และชมคอนเสิร์ตธนพลสาว อุดรธานี
ชื่อเสียงกระชอนหลวงพ่อเจริญ
แสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการตระการตา อย่าลืมวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้มาเที่ยวงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง ที่บริเวณสระน้ำสาธารณะบ้านหนองเม็ก ตำบลโนนหวาย อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ชมฟรีตลอดคืน
ไปบ่ไปน้ำนองบ่ ไปบ่ไปเที่ยวหนองวัวซอ